สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะ Keng cmz นะครับ วันนี้จะเป็นการรีวิว ID นะครับ ID ที่ 031 นะครับ ยศ 1 ดาวเหลืองนะตัวนี้ ใครที่กำลังตามหายศ 1 ดาวสีสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็เด็ดเลยนะตัวนี้ เอาไปดูสถิติกันก่อนนะครับ ตอนนี้ชนะ 1,100 นะครับ แพ้ 1,300 นะ VR 45% QS 0.8 นะครับ mission 100 นะความแม่น 58% Survive 35% Headshot 159 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอาวุธกันต่อนะครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวลืมไป ของแต่งตัว ก็มันเหลือประมาณ 1 เดือนนะ ตัวนี้ ตามนี้นะครับ ตามที่เห็น อ่าฮะ มาดูอาวุธกันต่อเลยนะครับ สไนเลือดนะครับ ยูซี่นะ ฟาร์มาร์เอ็มเงินนะ ปืนยศครบนะครับ เพเตอร์ AK ของยศ 1 ดาวนะครับ M เงินนะครับ สกู PSG นะดาคูนอฟ AWP นะครับ WUZI นะ สกู M4 ก็มีนะครับ FN ก็มี XM8 นะครับ FR F2 นะครับ Tango 51 นะครับ JTech M200 นะ สกูกัตลิงกันนะครับ M14 EBR นะ โอ้ ปืนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย M ดำนะครับ K14 MSG 90 DMR นะครับ สไนเปอร์นะ เสียงดังลั่นเลย Forsen G36 นะ HK UC เก็บเสียงมี AK ให้นะครับ Boomy P90 K1 K1 Evil Kit Super V ARC นะครับ Evil M16 K2 MP5 Evil P90 นะครับ ลูกซอง Double Winchester นะครับ ลูกซองโหดเลยนะอันนี้ ปืนพก M945 นะครับ ติดกล้องนะ ลูกซองนะครับ พกทองนะ มีพกอะไรเอ่ย บาเลต้าหมดศูนย์นะ ลายสวยงาม พระราม 8 ระเบิดครบนะครับ SP มีให้อีก 130,000 นะครับ DE มีให้อีก 1,700 นะ ไว้ปลอมชื่ออะไรอย่างนี้ มาดูไอเทมกันต่อนะครับ เหลือไอเทมเปลี่ยนอาวุธเร็วนะ 9 วันนะครับ เพิ่มทายอาวุธรีเพย์ไม่นับละกันนะ ประมาณนี้นะ มีเซตเสือให้อีก 2 แพ็คนะ แพ็คละ 1 วัน <laughs> เป็น 2 วันนะครับ โอเค ใครที่ อ่ะ ยังข้ามช็อต ก็ ID ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ ตัวนี้ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ผ่าน Facebook นะครับ LINE ID นะ เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ ดูจากด้านล่าง YouTube นะครับ ราคาก็อยู่ล่าง YouTube นั่นแหละนะ ลองเลื่อนลงไปดูนะครับ โอเค หมดแล้วมั้ง อ่ะมีใครถ้าอยากสอบถามปัญหาเพิ่มเติมนะครับ Facebook ผมอยู่ด้านล่างนะแอดมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในการรีวิว ID คลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย